เคยถูกปฏิเสธวีซ่าจะขอใหม่ได้เมื่อไหร่ สวัสดีครับออฟ GoNoGuide Visa ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าดูที่ โกโนไกด์ ดอท คอม หรือดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ อ่าก็คือถ้าเคยโดนปฏิเสธวีซ่าเนี่ยขอใหม่ได้ทันทีนะเขาไม่ได้มีข้อห้ามไม่ได้แบ็คลิสต์อะไรทั้งสิ้น ขอใหม่ได้เลย วันไหนก็ได้แต่ว่า ก็สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเราผิดพลาดในเรื่องไหนในครั้งที่แล้วฉะนั้นเราก็ต้องแก้ไขในสิ่งที่ผิดก่อนเพราะว่าถ้าส่งเอกสารเดิม <laughs> เอ่อหวังว่าเขาจะเปลี่ยนใจหรืออะไรเงี้ยอันนี้ไม่ ไม่เกี่ยวเพราะว่าเขาก็ต้องมีข้อมูลเดิมของเราอยู่ว่าปฏิเสธเพราะอะไรซึ่งในใบปฏิเสธวีซ่าเนี่ยเอ่อถ้าเป็นเชงเก้นอาจจะอาภัพนิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะแค่ติ๊กมาเฉยๆเอกสารของคุณไม่น่าเชื่อถือ หรือกลัวว่าคุณจะไม่กลับประเทศหลังจบการเดินทางครั้งนี้ก็จะมีแค่บางประเทศที่ยอมอธิบายอย่างเช่นอังกฤษออสเตรเลียแคนาดานอร์เวย์เนเธอร์แลนด์เขาจะอธิบายฉะนั้นถ้าเราจะโชคดีขอประเทศพวกนี้ก็อาจจะต้องดูก่อนว่าเขาปฏิเสธเพราะอะไร แต่บางครั้งต่อให้เขาอธิบายเราก็ยังงงอยู่ดี <laughs> เอ่อก็คือคุณพลาดเกี่ยวกับอะไรอ่ะการเงินคุณพลาดเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรเออฉะนั้นเราก็จะมาให้สั้นๆก่อนนะครับว่าเออมันส่วนใหญ่น่าจะเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการแบบ checklist เลยว่าอ่า ถ้าติ๊กตามเนี้ยถ้าไหนมีก็ติ๊กตามเนี้ยถ้าเกิดครบก็คือโอเคน่าจะมีโอกาสผ่านอยู่แล้วก็คือเป็น checklist กรณีถูกปฏิเสธวีซ่าดูได้ที่ใต้วิดีโอเลยนะครับเป็นอีบุ๊กอ่าแต่ทีนี้ ประเด็น แรกสุดเลยที่มักจะโดนปฏิเสธก็คือเรื่องของการยัดเงินก้อนใหญ่ หมายถึงว่า แค่ คือปกติก็มีเงิน อ่าปกติเราก็อาจจะกลัวว่าสถานทูตจะมองว่าเรามีเงินไม่มากพอใช่ไหมอ่าเราก็เลยแบบยิ่งมาฟังเขาพูดด้วยว่าแค่มีเงินมากพอแล้วเข้าใจผิดก็เลยไป ยัดเงินซะเลยยัดเงินก็หมายถึงว่าฝากเงินที่มันไม่ใช่รายได้ของเราอ่ะฝากเข้ามาเยอะแยะในช่วงเวลาอันสั้นน่ะถ้ากระจายฝากเนี่ยยังพอโอเคนะแต่ทีเนี้ยมันก็ต้องสอดคล้องกันด้วยกับ สิ่งที่เราได้แจ้งกับสถานทูตว่าเราทำงานอะไร ฉะนั้นทำงานอะไรรายได้เดือนละเท่าไหร่เงินที่เข้ามาในบัญชีก็น่าจะเป็นไปตามนั้น อ่าซึ่งหรือว่าถ้าเราบอกว่าเรามีรายได้เสริมอ้าวเราก็ต้องแจ้งไปเพราะเขาได้รู้อ๋อไอ้เงินที่มันเกินมาเนี่ยคือรายได้เสริมนะอะไรอย่างนี้อันนี้คือกรณีคนที่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ครับแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบ เอ่ออย่างสมมุตินะ วันยื่นวีซ่าวันที่สามสิบกันยา แล้วก็ <laughs> แค่ ไม่กี่วันก่อนจะยื่นนะอย่างสมมุติเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยโอ้โหระดมเข้ามาเลยสองหมื่น หนึ่งหมื่น สามหมื่น สองหมื่นอะไรเงี้ยจนสุดท้ายอ่าจากก่อนหน้านั้นอาจจะแค่หมื่นกว่ามีเงินในบัญชีแค่หมื่นกว่าสองหมื่นหรืออาจจะแค่หลักพันแต่พอก่อนวันยื่นปุ๊บอย่างที่บอกที่ระดมฝากปุ๊บกลายเป็นแสนเฉยเลย คืออันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับไม่ได้หมายความว่าเออบางคนอาจจะน้อยกว่านี้หรือบางคนอาจจะมากกว่านี้ซึ่งอันนี้แหละคือเรียกว่าผิดปกติอ่าแล้วเขาก็จะมองว่าอ๋อคุณ ไม่ใช่เงินของคุณจริงๆแต่คุณจงใจตกแต่งบัญชีนะครับโดนปฏิเสธมานักต่อนักแล้วฉะนั้นทางแก้คือ ขึ้นอยู่กับเราขอวีซ่าอะไรถ้า เรามีคนออกเงินให้หรือเปล่าถ้าเราขอเยี่ยมเยียนเรามีคนออกเงินให้ไม่ต้องทำเลย <laughs> เป็นธรรมชาติไปเลยเพราะเขาจะไปดูการเงินผู้เชิญแทนฉะนั้นเราไม่ต้องยัดเงินครับ เจอหลายคนมากแล้วก็ <laughs> ก็เหมือนกับมันเป็นธรรมชาติยังไงไม่รู้ที่จะต้องทำ ไม่ต้องทำนะถ้าเกิดว่าเป็นเยี่ยมเยียนนะแต่เกิดเป็นท่องเที่ยวแล้วก็วงเล็บว่าออกเงินเองด้วย ท่องเที่ยวออกเงินเองก็ถ้ารู้ตัวว่ายังมีเงินไม่มากพอครับซึ่งอ้อมมีอีบุ๊กนะอยู่อยู่ใต้วิดีโอตรงนี้ว่าจะขอวีซ่าเราต้องมีเงินเท่าไหร่และ ถ้าคนที่พลาดพลั้งไปแล้วจะทำจดหมายชี้แจงการเงินก้อนใหญ่ยังไงก็พอช่วยได้บ้างสำหรับคนที่เผลอทำไปแล้วแล้วเพิ่งจะมาเจอวิดีโอนี้นะครับอ่าส่วนคนออกเงินเองอย่างที่บอกก็คือเราควรจะเตรียมตัวมาล่วงหน้า ประมาณว่ารู้ว่าจะไปขอประมาณไหนใช่ไหม ล่วงหน้าสักสองหรือสามเดือนค่อยๆเดินบัญชี ค่อยๆมีเงินเข้ามา แบบเนียนๆเออแบบเนียนๆคือแบบไม่ใช่อยู่ดีมาตูมตูมตูมแบบที่ยกตัวอย่าง ครับก็จะไม่ผิดปกติ คือเริ่มต้นมาเดือนแรกก็มีเยอะอยู่แล้วอ่าอันนี้คือเราส่งสามเดือนนี่เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกมีเยอะอยู่แล้วก็โอเคแต่ว่าไม่ใช่เยอะแบบว่า หลังจากนั้นก็คือไม่มีอะไรเพิ่มเลย <laughs> เออสมมติว่าเดือนแรกมาก็แสนหนึ่งอยู่แล้วหลังจากนั้นก็แสนตลอดเลยไม่มีเพิ่มเลยเอออันนั้นก็แปลกอยู่ ครับก็คือคอนเซ็ปต์คือให้เป็นธรรมชาติถ้าจะแต่งก็คือให้มันค่อยๆเพิ่ม แล้วอันนี้คือถ้าพลาดพลั้งไปแล้วก็ ทำจดหมายชี้แจงก็ว่าเงินที่มันฝากเข้ามาเนี่ยคือ มาจากไหนเป็นเงินของเราจริงๆส่งหลักฐานเพิ่ม แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของความสัมพันธ์นะครับที่ทำให้โดนมักจะโดนปฏิเสธวีซ่าคือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ มีอยู่สองกรณีอันแรกก็ วีซ่าเยี่ยมเยียน เรามีผู้เชิญก็คือคนที่อยู่ต่างประเทศอาจจะเป็นแฟนหรืออาจจะเป็นญาติห่างๆหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ ท่องเที่ยวแต่ว่ามีสปอนเซอร์คุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาพี่น้องเฉพาะคนใกล้ตัวเท่านั้นนะที่เป็นสปอนได้นะอ่าก็คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหมายถึงว่าถ้าถ้าเรามีผู้สนับสนุนการเงินไม่ว่าจะเป็นผู้เชิญหรือคนใกล้ตัวที่เป็นสปอนเซอร์ถ้าสถานทูตเชื่อว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนออกเงินให้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ของจริงเขาจะไปดูเอกสารตรงนั้นด้วย ก็คือเอาเอกสารการเงินของคนสนับสนุนเนี่ยเอามารวมด้วยฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีเยอะฉะนั้นแต่งบัญชีไม่ต้อง เขาเขาไปดูการเงินผู้เชิญหรือสปอนเซอร์แทนแล้วอืมแต่ต้องส่งนะไม่ใช่ว่าเออมีคนออกให้เราไม่ต้องส่ง ก็การเงินเราก็ส่ง ครับแต่ทีนี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คือว่าอย่างถ้าเป็นแฟนอย่างเงี้ย แฟนต่างชาติก็ ไม่มีรูปถ่ายคู่หรือมีแต่มีน้อยมากก็คือเขาไม่เชื่อว่าเป็นแฟนกันจริง ฉะนั้นก็ถ้าเกิดตอนเขามานะถ้าใครยังไม่มีนะตอนเขามาก็ถ่ายกันมาเยอะๆก็คือให้เห็นหน้าชัดเจนด้วยนะเออเห็นหันข้างหันหลังอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ชัดหรือถ่ายหมู่ก็ไม่ค่อยชัดก็คือถ่ายคู่นั่นแหละเอาเห็นชัดแต่เกิดใครมีรูปน้อยก็เป็นวิดีโอคอลก็ได้แต่ว่ามันแทนกันไม่ค่อยได้หรอกแต่มันก็ดีกว่าไม่มี ครับกรณีเป็นญาติก็ ถ้าเป็นญาติใกล้ชิดพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยา ก็จะมีเอกสารราชการยืนยันอืมแต่ถ้าเกิดเป็นญาติห่างๆก็อาจจะไม่มีก็ต้องเหมือนเมื่อกี้ เหมือนแฟนก็คือรูปถ่าย ตอนที่เขามาครับแต่ปัญหาก็คือ คนที่ไม่ผ่านก็มักจะไม่มีรูปหรือมีน้อยมากๆอันนี้ก็พอจะช่วยได้ก็คือวิดีโอคอล ก็ลองดูก่อน ถ้ายังไม่ได้ยื่นนะ อ๋อเราโดนปฏิเสธแล้วนี่หัวข้อนี้ครับก็ถ้าจะยื่นใหม่ถ้าจะรีบยื่นก็ คุยกันทุกวันจนกว่าจะถึงวันยื่นเลย เออไม่ใช่คุยกันวันเดียวนะคุยกันทุกวันจนกว่าจะถึงวันยื่นเลยเสร็จแล้วก็ปริ้นไปเยอะๆสักสี่สิบ สามสิบสี่ สี่สิบรูปให้มันดูต่างกันเสื้อผ้าคนละชุด ครับแล้วลองดูแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านอีกเหมือนเดิมก็คงต้องให้ผู้เชิญมาไทยก่อน แล้วก็ถ่ายรูปคู่กัน ครับก็คือกรณีญาติห่างๆนะถ้ามีเอกสารราชการอยู่แล้วทะเบียนสมรสทะเบียนบ้านสูติบัตร ที่ที่ยืนยันความเป็นญาติใกล้ชิดน่ะเอออันนี้โอเคอยู่ ครับอันนี้น่าเชื่อถือราชการยืนยัน ครับโดยรวมคือรูปถ่ายคู่กับคนที่ออกเงินให้กรณีเป็นแฟนหรือญาติห่างๆกรณีคนใกล้ตัวก็เอกสารราชการยืนยัน ครับแล้วก็ถัดมาก็คือ เอกสาร การงานการเงินไม่ครบถ้วน อันนี้คือการงานเนี่ยเราแจ้งอะไรไป ก็ควรจะส่งเอกสารของนั้นๆอย่างเช่นว่าแจ้งว่าทำงานประจำใบรับรองการทำงานก็ควรจะมีรายละเอียดที่ครบถ้วนตำแหน่งงานวันเริ่มทำงานเงินเดือน เอ่อหน้าที่ทำอะไรบ้างวันกลับมาทำงานวันลาเออวันลาและวันกลับมาทำงานก็ประมาณนี้ ถ้าทำงานบริษัททำงานราชการโอเคมีตราประทับ น่าเชื่อถือแต่ถ้าเกิดว่าทำงานร้านเล็กๆเอ่อก็คงต้องแนบหลักฐานของเจ้าของไปด้วย อย่างเช่นทะเบียนการค้า สำเนาบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้ครับแต่ถ้าไหนเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องเป็นภาษาไทยนะทุกอย่างเลยใบงานด้วยหรือพวกทะเบียนต่างๆด้วย ถ้ากรณีทำธุรกิจทำงานของตัวเองครับก็ทะเบียนการค้าทะเบียนบริษัทอืมแต่แต่ถ้าเกิดไม่มี <laughs> ก็ก็ยังพอจะอันนี้คือคือออฟคิดเองก็คือใช้รูปภาพการทำงานขึ้นอยู่ว่าทำงานอะไรอ่าถ้าขายของเฉยๆก็อ่ารูปภาพตอนขายลูกค้า อ่า รูปถ่ายกับสินค้าของเราถ้าทำโซเชียลทำออนไลน์ก็เนี่ยอะไรก็ตามที่ยืนยันว่าไอ้โซเชียลช่องเนี้ย มันจะเป็นของเราจริงๆอาจจะเป็นหน้าเราอาจจะเป็นชื่อเป็นเบอร์โทรอ่า ครับก็คือทำยังไงก็ได้คอนเซปต์ให้เขาเชื่อว่าเราทำงานนั้นจริงๆส่วนการเงิน ก็แล้วแต่ถ้าเราออกเองครับก็คงคงจะส่งอยู่แล้วแหละใช่ไหมบัญชีธนาคารย้อนหลังสามเดือนใบรับรองการเงินจากธนาคารแต่ว่าคนที่มีปัญหาคือคนที่ไม่ได้ออกเองแล้วเขาก็จะคิดว่าของเขาไม่ต้องส่ง คือต่อให้มีเงินคนออกเงินแล้วก็คนออกเงินก็ส่งบัญชีธนาคารแล้วแต่ว่าตัวผู้ยื่นก็ต้องส่งด้วยนะคือคอนเซปต์ก็คือว่าเอกสารใดก็ตามที่ดูใน checklist ของศูนย์รับยื่นวีซ่าถ้าเกิดว่าเขาระบุอะไรมาตัวผู้ยื่นต้องส่งตรงนั้นให้ครบคือมันต้องครบเป็นพื้นฐานก่อน ต่อให้เราเตรียมดียังไงก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเอกสารไม่ครบอย่างเช่นคนที่เคยผ่านแล้วบอกว่ารอบถัดมากลายเป็นไม่ผ่าน <laughs> ก็เพราะว่าส่งเอกสารไม่ครบอ่าครับฉะนั้นก็ถ้าไม่รู้จะหาจากไหนก็ดูที่ e-book นะครับ checklist กรณีถูกปฏิเสธวีซ่านะครับใต้วิดีโอได้เลยครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับถ้าเกิดว่า ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าก็ดูที่ go no guide dot com ครับไปแล้ว ขอบคุณมากครับ